ให้น้องๆแนะนำตัวก่อนไหม
อ่ะ ได้เลยได้เลย
มาเลยครับวันนี้แขกรับเชิญของเราครับไปเลยครับ
ครับ
อ่ะเริ่มจากฝั่งไหนก่อนดี
ไปเลยพี่ก่อนเลยอ่ะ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 
อ่าโอเคสวัสดี
เฮ้ยเราพูดทีหลังเลยให้น้องๆพูดก่อนเราพูดทีหลังเอ้ยน้องๆ
โทษครับโทษครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จัสมิน
เฮ้ยไม่มีหายไกด์แล้วเหรอหายไกด์หายไกด์หายไกด์ไปไหนอะ
ค่ะ Hi guys ไม่ได้มาด้วยวันนี้
อ๋อโอเคโอเคโอ้มาที่แล้วหายไกด์วิ่งจำได้อยู่เลย
โอเค ได้ได้กันหนู Hi guys
เออหายไกด์หายไกด์
โอเค let's go สวัสดีค่ะ Hi guys จัสมินจาก จัสมินิก้านะคะ
สวัสดีค่ะโมนิราเพียงฟ้ายกานิกิจาก
ค่ะ
Skybox นะคะ
โอ้หนูชื่ออะไรนะฮะ
อ่า โมนิร่า
โมนิราเพียงฟ้า
โมนีรา
โอ้โหแต่
เพียงฟ้า
เพียงฟ้ายากานิกิค่ะ
ชาคาริกิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยากานิกิ
อ๋ออ๋อ
จะปิ้งย่างอ่ะ
ตอนนั้นพี่ตกใจว่าไอ้เหี้ยร้านนี้กูแดกประจำด้วยขออีกทีหนึ่งอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ โมนิราเพียงฟ้ายากานิกิค่ะ
โมนีราเพียงฟ้ายากานิกิ
เพียงฟ้า
ใช่ค่ะ
อืม
อ่าอ่ามันเป็นส่วนผสมในประเทศอะไรบ้างนะฮะเยอะไปหมดเลย
โมนิรายากานิกิเป็นภาษาเปอร์เซียค่ะ
ภาษาเปอร์เซีย
ใช่ค่ะ
เปอร์เซีย
พี่เคยเล่นเกม Prince of Persia หนูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเกมนั้นใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
โอเคโอเคโอเคเด็กๆที่ชอบเล่นเกมนี้
โอเค อ่ะอีกหนึ่งคน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วีนัสศักดิ์สิริค่ะ
วีนัสศักดิ์สิริโอเคครับนี่
โอ้ ลูกครึ่งด้วยไหมคะเราเป็นลูกครึ่งไหม
เอ่อบางกะปิกับวงเวียนใหญ่
อ๋อ
อ่าเตรียมมาเตรียมมาโอเค
งั้นถ้า
เลิศเลิศ
ถ้าให้พี่แนะนำก็ย้ายออกจากทั้งสองที่นะครับ เพราะรถติดมาก
รถติดเหรอ
ใช่ใช่
นะครับใช่ทั้งวงใหญ่ทั้งรามเลยนะครับเข้าใจกันดีนะครับ
เออ อ่ะส่วนเรานนท์โอเครู้จักกันแล้ว
โอเค
นี่มันให้เขาแนะนำตัวไหนอ่ะ
นนท์นนท์ชื่อนนท์
ให้เขาแนะนำตัวหน่อยอาร์ต
ครับผมนนท์
โอเคนนท์โอเคโอเคขอบคุณมากมากเยี่ยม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 
เออนนท์พี่ขอโทษทีเวลามากับผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เข้าใจครับผม
อืมอืมอืมนนท์น้องๆทั้งหมดมาจากเรื่อง
เมือง Laplae
เมือง Laplae
อ่า
ค่ะ
อ่า
เล่าหน่อยว่าเมืองลับแลนี่มันเป็นแบบ
ละครเมืองลับแลนะคะเป็นละครแนวแฟนตาซีดราม่าระทึกขวัญจากตำนานที่เล่าขานกันมาค่ะพี่คือเราอยากเล่าว่าทำไมในเมืองลับแลถึงมีแต่ผู้หญิงแล้วมันก็เลยมีแบบเลยสร้างประเพณีหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าประเพณีที่มีชื่อว่าล่า
อืม
ล่าผู้มาร
ผู้มารนะคะออกมาเพื่อจะมาล่าผู้ชายคือเรารู้สึกว่าเหมือนผู้ชายค่ะเหมือนเป็นเป็นมารเพราะว่าเรากลัวเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค
ใช่
อ่า
คือในเมืองเนี่ยจะมีแต่ผู้หญิงกันทั้งหมด
ในเมืองนี่คือเมืองลับแลคือหญิงล้วน
หญิงล้วน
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 หญิงล้วนเหรอ
หญิงล้วนเวอร์
ค่ะไม่มีผู้ชาย
เขามีบัตรเข้าไหม
เออ
เฮ้ย
แล้วแต่ละคนน่ะรับบทเป็นใครเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
อ่ะ
อ่า
หนูอะค่ะจัสมินรับบทเป็นกาลาค่ะ
กาหลา
กาลา
กาหลาดินเนอร์ไหมหรือว่ากาหลาเฉยๆ
กาล่า นั่นกาล่า
กาลาค่ะพี่
อ๋อโทษที
นั่นกาล่า
กาลาดินเนอร์
โทษที
โอ้ยโอ้ขำ spoil มากไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นกาลา
โทษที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 
อ่ะต่อไป
กาหลา
ค่ะหนูโมนิรารับบทเป็นซอมพอค่ะ
ซอม
ซอมพอ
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 ไม่ชื่อดอกไม้ค่ะทุกคนที่อยู่ในเมืองจะมีชื่อดอก่ไม้กับ
ชื่อดอกไม้ใช
อ๋อชื่อดอกไม้หมดอ๋อโอเค
ผู้ชาย ใช่
ค่ะ รับบทเป็นกอย่าค่ะ
กอยา
กอหญ้า อันนี้คุ้นเคยสุดกอหญ้ามันชื่อมันไม่ได้ไม่ได้ยากไม่ต้องตีความเยอะ
ใช่
อืม
อ่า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 
อันนั้นในเรื่องมันเป็นยังไง
ไม่เดี๋ยวก่อนเหลืออีกหนึ่งคน ก็นนท์ด้วยสิ
เป็นมินครับเป็นโจรชาวเงี้ยวครับผม เป็นคนเป็นคนเร่ร่อน
เป็น ไม่แล้วเดี๋ยวก่อนนะในเมืองเนี่ยมีเป็นผู้หญิงหมดคนนู้นเข้ามาเกี่ยวได้ไง
เพราะว่าพวกหนูต้องออกไปล่าผู้ชายนอกเมืองลับแลแล้วก็ไปเปอไปไปเจอ
อืม
เจอโจรอีก
ไปปะกับเขา
ไปเจอ
อ่าไปปะเพื่อ
ไปปะเพื่อทำภารกิจล่าผู้มารเพราะว่าทุกคนต้องตั้งท้องกลับบ้านแล้วคลอดลูกให้เป็นผู้หญิงให้ได้
โอ
โอ้
้
แสดงว่าคอนฟ lict มันก็จะเกิดขึ้นว่าสมมุติเรากลับมาเราก็ต้องมาดูอีกว่าใครท้องผู้ชายผู้หญิงถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ถ้าท้องผู้ชายนี่คือเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ก็คือเอาไปไหนจ๊ะ
เอาไปไหน
ไปลอยน้ำ
ใช
เอาไปลอยน้ำค่ะ
ค่ะ
ลู
่
โห
กหนูไปแล้วค่ะ กับสายน้ำ
อ๋อนึกถึงตอนที่หนูเริ่มหนูเริ่มลอย่
ใช
ลวกไปแล้วแล้วลอยไปไหนลอยทิ้งเลย อ๋อ
อ๋อไปดูไปดูต้องไปดู
ให้รอดูกันต่อไป
ต้องไปดู
ว่าจริงๆแล้วในหมู่บ้านอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นคูก็คือมันลอยฝั่งนี้แต่มันจะไปโผล่ฝั่งนู้น
อ่า อ๋อ วนเอาวน
ให้รอดูเดี๋ยวอีกตอนต่อไปเนี่ยก็คือลูกเนี่ยไปไปขึ้นฝั่งฝั่ง
ควร
โอ้โหสบายใจละ
นู้นแค่นั้นเอง
เส้นเรื่องพังหมดแล้วเดี๋ยวก่อน
หมดปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วคำถามในใจไอ้แล้วขอโทษนะลอยทำเหี้ยทำเหี้ยอะไรฮะ
แล้วเราเป็นโจรรักเดียวใจเดียวไหมหรือว่าเราเป็นโจรแบบ
ใช่ครับ
หวานเลยโจรหวาน
คือจริงๆแล้วเราเราแค่แบบเป็นเป็นชาวเงี้ยวที่โดนทหารสยามไล่ล่าในยุคในยุครห้ายุคนั้นนะครับคือคือมันมี objective ย่อยขึ้นมาหน่อยก็คือว่าแบบเขาจะมีของพิเศษกันเขาจะมีขมิ้นทองคำที่พกติดตัวไว้เพื่อเปิดประตูเข้าเมือง
อืม
อ่า
อ่า
แล้วทองทองในสมัยนั้นก็คือแบบมันมูลค่ามหาศาลเนาะเราก็อยากเอาไปซื้ออาวุธซื้อเสบียงมามาสู้รบกับ
อ๋อ
อ๋อ
พวกสยามอะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย
เจมจนเลย
เพราะว่ากำลังโยนคอนฟ lict ลงไปแล้วนี่ถูกไหมอ่า
ค่ะ ใช่
โอเค
กี่โมงวันไหนอะครับ
เวลาสองทุ่มห้านาทีค่ะ ที่ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะคะ วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ แล้วก็ถ้าใครดูไม่ทันอยู่ที่
ครับ
Netflix Netflix ตอน สี่ทุ่มค่ะ
Oh my god Oh my god
Workpoint แล้วก็ Netflix
Workpoint
ดูได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะแล้วภาษาที่ใช้มันคือภาษาอะไรครับ
เป็นภาษาที่พวกเราสมมุติขึ้นมาค่ะ ก็คือมี
ภาษาใหม่เลย
สั่งใหม่ตัวแม่มาก
ภาษาใหม่สำหรับ Laplae เลย
เหรอ
อ๋อเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ภาษาเหนือเนี่ยเดี๋ยวพอซีรีส์ออกไปแล้วสำเนียงไม่ติดเหนือคนก็จะแบบ
เป็น
ไม่ได้อีก
นี่อีกว่า บอลเหนือเลยบอกเปิดเลยภาษา โอ้โหบอลบอลน้ำพริกหนุ่มเลย
ไม่
อู้บอลโอ้โหอู้บอลจางอู้แบบไม่ได้เลยมีคนถามในเออในเมืองมีคนใช้ภาษาเทพไหมฮะ
ไม่มี
ครับผม
ยังไม่มี
แต่แต่พูดอีกทีสิ
ไม่ได้แล้วไม่เหมือนเดิมไม่ได้แล้วไม่เหมือนเดิม ใช่ฮะเป็นสับวันเวฮะใช่ฮะไปไปทีเดียวเลยยูเทิร์นไม่ได้ฮะ
เขาบอกว่าให้เล่าถึงพิธีการล่าผู้มารหน่อย
ในหนังเนี่ยในซีรีส์เขาเขาอ่อยยังไงเออเขาทำยังไงเขาทำยังไงเขาทำยังไง
ทำยังไงทำยังไง พวกพี่อยากเห็น
ก็จะเป็น feel แบบว่า โอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ย
โอ๊ย
อ๋อ อุ๊ย
thank you thank you อย่างเงี้ยค่ะพี่ feel นี้เลย
อันนี้ขอโทษนะฮะอ่อยหรือซุ่มซ่าม สมมติอ่ะพูดจริงๆถ้าสมมติทำตกเงี้ย ก็ไม่รู้สึกอะไรนะ
ไม่ไม่ใช่
เออ
คือแบบว่ามันจะมี feel แบบว่าจริตมองตาแบบเลิกขึ้นมาแล้วก็มองก็ปัดผมหนึ่งกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อโอเคเป็นเป็นจริตแบบผู้ผู้สาวน่ารักน่ารัก
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเราตกหลุมรักใครไหมนนท์
อ่า อ อุ๊ยอุ๊ย
ก็ถ้าจะ
ไม่ใช่ในเรื่องไม่ใช่ในเรื่องอ่ะไม่ใช่ในเรื่องอ่ะเอาข้างนอกอ่ะตกลงรักใครไหม
ไม่ไม่เดี๋ยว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 
เรื่องอะไรแล้วเนี่ย
เออกูว่าเรากลับไปในเรื่องเหอะ
โอเคโอเคโอเค
กลับไปในเมืองลับแลเหอะ
โอเคโอเค
เออ
เฮ้ยทำอะไรทำไมอ่ะไม่เป็นไรเป็นไรหรือเปล่า
ไอ้นนท์มึงอย่าหัวเราะแรงดิมึงหัวเราะแรงก็ดูเรื่องจริง
ใช่
เออเออ
ในเรื่องเล่าให้ฟังหน่อย
ก็
มันต้องถ่ายในป่าอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปไปถ่ายป่าหมดเลยก็ ในเรื่องคืออันนี้คือถามคำถามคำ
ที่ถามว่าบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างเพราะในเมื่อมันเล่นกันแบบไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้เข้าเล่นกับน้องถูกไหม
ใช่คือเราจะเจอกับจัสมินที่รับบทกาลาซะส่วนใหญ่คือในเรื่องเราจะคู่กันเลยมันไปเจอขมิ้นของกาลาแล้วมันก็แบบมีข้อตกลงกันว่ามินเนี่ยต้องทำให้กาลาท้องแลกกับเอาขมิ้น
อืม
อะไรอย่างนั้นใช่
ท้องแรกท้องอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ว้าว ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติเป็นพวกพี่นะไม่ใช่ขมิ้นนะ come on come on ใช่ครับผมได้ครับพอจับขึ้นมาแล้วอุ๊ยแลกท้องครับได้เลย come on โอ้
โหเราบอกในกองผู้หญิงมีนักแสดงผู้หญิงห้าสิบกว่าคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะไม่ใช่แค่ว่ารวมนักแสดงแม่ตรวจแม่หมอทุกคนเป็นผู้หญิงหมด
แล้วผู้ชายล่ะผู้ชายล่ะ
ผู้ชายผู้ชายกี่คน
กี่คน
โอ้โหสองคนสองคน
ขอกับเจสป่ะกับเจสป่ะ
มีผมกับเจส
โอ้ย
ไหนมึงบอกมีผู้ชายสองคนนับดินนท์
อันนี้นอกอันนี้นอก
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวหลัก
แต่หลักๆคือเรื่องนี้คือเราถ่ายในป่าเลยถูกไหม
ใช่ค่ะพี่
มีแบบเหนื่อยล้าบ้างไหมรู้สึกทรมานยุงกัด
คือเรียกว่ามันเวียนครบทุกฤดูเลยมั้งครับเนี่ยใช่แบบว่าตั้งถ่ายตั้งแต่หน้าฝนปลายปีสองปีก่อนจนจนแบบกลับมาหน้าฝนอีกรอบหนึ่ง
ถ่ายสองปีแล้วเหรอ
ใช่คือมันมันลากลากด้วยหลายๆอย่างด้วยแต่ว่ามันก็แบบพอได้เห็นเรตติ้งอะไรใดๆก็ก็รู้สึกว่าหายเหนื่อย
เลยเหรอ
สองปีอะใช่ไหมที่บอกอะ
ปีปีหนึ่ง
ปีกว่าเลยเหรอคุณไม่ถ่ายนานจังอะ
เออ
ถ่ายไปหาทุนไปฮะหรือไงถ่ายไปหาทุนไปฮะหรือไง
ไม่มันด้วยอุปสรรคละมั้งอุปสรรคต่าง
detail มันเยอะ detail มันเยอะพี่ก็แค่พูดว่า detail มันเยอะ
ช่วงแรกๆอะพวกหนูถ่ายอะ
ความรู้สึก
พี่พูดอะไรตรงไปเหรอ
ในเรื่องก็บอกมีผู้มารได้คนเดียวหรือมีหลายมีหลายคนได้อะ
มีหลายคนได้ค่ะแค่มี mission ว่าต้องท้อง
เฮ้ยกูชอบคนเขียนบทเรื่องนี้นะ มันแบบมันชัดเจนดิ
มาเวิร์กช็อปกันไหม ไม่เนี่ยถามว่าได้มีการเวิร์กช็อปกันไหมกับละครเรื่องนี้
เอ้ยอยาก read through เว้ย ถ้ามีซีซั่นสองนี่กูว่ากูกับมึงเป็นโจรป่าได้นะ ไอ้นนท์มึงรับลูกน้องปะวะ
อะไรนะ
มึงในเรื่องมึงรับ
ไม่ต้องเล่นไอ้นนท์เดี๋ยวพวกกูเล่นเอง
ไม่เดี๋ยวพวกพี่สามคนมึงเป็นตัวหล่อไปเดี๋ยวพวกพี่เป็นตัวฮาให้พวกพี่เป็นตัวตลกให้
ได้นะน่าสนใจ
แต่เขาบอกว่าตอนถ่ายจัสมินนี่คือด้วยความเป็นเด็กลูกครึ่งเขาจะหลุดคำว่าโอเคบ่อยมากในเรื่องเนี่ยคือห้ามใช้ภาษาอังกฤษเลย
ห้ามค่ะแค่แบบว่าภาษาผสมมันก็คือยากยากพอแรงแล้วอะแบบว่า
ก็คือถ้าสมมติว่าถ้าตอบคือต้อง man man โอเค man โอเค
แล้วสู่เจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอทีนี้แบบ มาพอติดอะไรสักอย่างหนูบอกโอเคเลยสู่เจ้าโอเคเลยสู่เจ้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ซึ่งโอเคมันไม่ได้
ไม่เข้าใจ
แปลกๆป่ะ นิดนึงอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉายาแมลงก้นกระดกนี่ของใครอ่ะ
แมลงก้นกระดกจริงๆมันไม่ค่อยมันมันแสบนะ
แต่ขอนอกเรื่องได้ปะอีกแล้ว
อ่า
ได้สิ
หนูหนูเจอแมลงก้นกระดก
หนูเคยโดนแมลงก้นกระดก
พี่เคยเจอพี่เคยโดนเหมือนกัน
พี่แล้วมันทับอะแล้วมันเป็นรอยตามเลยเนาะ
พี่โดนนี่เลยเฉี่ยวตาอย่างนี้เลย
จริงเหรอตรงนี้เหรอ
ใช่ตอนนั้นชอบขี่มอไซค์ไงมันเกาะตัวนี้แล้วคือไม่เห็นนะก็เอามือทำอย่างเงี้ยปึ๊บ
ลูด
ผ่านนี่
ไม่แล้วมันมีเขาเรียกว่าอะไรน้ำยามันเหรอคะ
พิษ
เป็นอันน้ำเขาเรียกพิษของมัน
เออ น้ำยา
ไปกินขนมจีนนะลูก
ขนมจีนมาเลย
นั่นแหละ
ฉายามันเกิดจากอะไรคะ
คือหนูแค่ชอบเต้นเฉยๆแล้วคนก็บอกว่าหนูเป็นแมลงก้นกระดก
อ๋อมันก็เหมือนตัวแบบตัว twerk อะไรอย่างเงี้ยชอบ twerk
หนูแค่แบบหนูแต่แบบ twerk ตลกนะแบบมันไม่ได้ดูเซ็กซี่อะไรเลยอ่ะมันดูตลกด้วยซ้ำอ่ะ
อ่า twerk มันก็คือเอาไปล้อเลียนกับก้นกระดก
ใช่
อ่
ค่ะ
อ๋อ
หนูขอให้
ใช่
example นะคะ ถ้าหนูเดินผ่านหนูบอก จัสมินขอ twerk หน่อย นางให้ทุกรอบ
ทุกคนชอบขอ
เหรอ
twerk หนูมาก
จัสมิน twerk หน่อย
ติด wireless อยู่ด้านหลัง
โอเคโอเคโอเค
ด้านหลังมันติดเข้าไป
ทำไมทีกูปฏิเสธวะ
เราไปเล่นเราไปเล่นรู้เยอะกันแล้ว
อ๋อ
อ่ะก็ใครก็ที่ดูอยู่ตอนนี้กระแสกำลังแรงมากนะเมือง Laplae ก็ไปดูกันได้
ใช่ อืม
ที่ไหนคะ
ที่ไหนฮะ
ดูได้ทางช่อง Workpoint ค่ะ Workpoint ยี่สิบสาม ทุกเสาร์อาทิตย์ตอนสองทุ่มห้านาทีค่ะ
ครับ
แล้วถ้าใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ตอนสี่ทุ่มค่ะ
อืมแล้ว for for แบบ inter fan ฮะ for inter fan หน่อย
ติดตามได้ที่ อัน Workpoint
โอ้ yeah
Workpoint ยี่สิบสาม
ครับ
เนอะอันกล่องนี้แม่นเลย
อ่า อ่า
สองทุ่มห้านาทีแต่มันสิมีข่าวมาขันก่อน
อ่า
สองทุ่มยี่สิบห้าประมาณนี้เด้อแล้วก็ถ้าดูถ้าดูบททันนะคะ
อ่า อ่า
ก็
ย้อนหลังได้ที่ไหนฮะ
อัน Netflix ค่ะ Netflix
Netflix โอ้ yeah
สี่ทุ่มสี่ทุ่มเด้อสี่ทุ่มเป๊ะเลย
อ่า โอเค
อืมย่า
อ่า
ประมาณนี้ค่ะเหนื่อย
นี่น่าจะเป็นตัวเยียวยาของกองนะเวลาที่แบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้าจะมีจัสมินนี่แหละที่คอยแบบดึงพลัง
ใช่
จริงจริงจริง
เนาะ
อ่า
อ่ะโอเคก็ไปดูกันได้เอาให้ฝากอะไรให้หน่อยไหมหรือว่า
อ๋อได้ครับก็
เสยผมอีกไหมอีกนิดนึงนี่เสยผมพูดเออ พูดใส่ผมอ่ะ ใส่ผมก่อนใส่ผม
ยาคนเฮีย
ผมมันยาวติดตาม
หนุ่มเกาหลีไงพูดแล้วต้องเสยผมทีนึง
เอายางรัดแกงให้น้องเส้นไป สองทุ่ม
ห้านาทีครับ
ห้านาที ทุกเสาร์อาทิตย์ที่ช่อง Workpoint
ใช่ครับ หรือหรือไม่ก็สี่ทุ่ม Netflix ครับผม
อ่าพี่นนท์
เรียบร้อยอ่ะหมีเมามอยข่าววันนี้ก็บอกว่ารถเนี่ยหายไปสี่ปี
อืม
เจ้าของหมดหวังไปแล้วจู่ๆเบาะแสส่งมาถึงบ้านบอกวันที่สามสิบกันยายนนะครับ Facebook ตำรวจสอบสวนกลางนะฮะรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับประสานจากนางสาวกุสุมานะฮะขอให้ช่วยติดตามหารถยนต์ของผู้เสียหาย
ครับ อืม
เนื่องจากวันที่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยเธอได้รับหนังสือให้ชำระค่า เอ็ม โฟร์
อืม
จากการทางพิเศษระหว่างเมืองโดยรถยนต์ที่กระทำความผิดไม่ได้ชำระค่า เอ็ม โฟร์
อ่า เขาก็เลยแจ้งไปที่ชื่อเจ้าของรถจริงๆ
เป็น ใช่
อ่า
ทีเนี้ยก็เลยอ่ะรู้รู้สึกว่ารถเรายังอยู่ไม่ได้หายไปไหนนะฮะเป็นรถของผู้เสียหายที่แจ้งไปเมื่อสี่ปีก่อน
อืม อืม
ซึ่งปัจจุบันนะฮะยังไม่สามารถติดตามหารถเจอได้ต่อมา
เฮียใส่เสื้อ เอ็น อาร์ ด้วยสัตว์ ไอ้เฮียนิกปะเนี่ย ไอ้เฮียนิกปะเนี่ยใช่ไหม
จริงเหรอ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ทำการเฝ้าระวังสืบสวนติดตามจนกระทั่งพบรถยนต์
เออ เออ
รถยนต์ผู้เสียหายเนี่ยใช้ช่องทาง เอ็ม โฟร์ จุดบริการทับช้างสองมุ่งหน้าบางปะอินเจ้าหน้าที่ได้ส่งสัญญาณให้รถดังกล่าวเนี่ยหยุดรถ
อืม อืม
จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจสอบผู้ขับขี่นะฮะ
อืม
พบว่าชื่อนายกวินครับให้การเบื้องต้นว่าตนเองได้รับรถมาจากบิดาอีกทอดหนึ่ง
อ่าอ่าก็ต้องไปสอบสวนกันว่ามาพ่อเอารถมาจากไหน
สอบสวนที่พ่ออีก เออนะ
ถูกไหม
อ๋อคือเอามาแล้วก็ไปยืมใช้กันอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเวลามึงยืมรถกูไปขับมึงจะทำงี้นะอาร์ต
โหรถมึงขับตรงไหนเขาคนก็รู้คนก็รู้ กูขับไปกูไม่เคยแอคเร็วย่นคอเนี่ยรถไอโอ
เขาอยากทราบว่าขมิ้นในเรื่องนี้เป็นขมิ้นทอง ยี่สิบสี่ เค หรือทองชุบคะ
อุ้ยเอาละอันนี้ทันกระแสซะด้วย
อืมอ้าวมาคุณฝน
อืมมา
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องฝนน้องฝนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เย้ สวัสดีค่ะ
ค่ะสามสิบค่ะ
สามสิบพี่ฝนมองใครอ่ะมองใครอ่ะบอกบอกคอมเมนต์นะดิมองคอมเมนต์เหรอหรือมองมอง
สามสิบ
อ่ามองได้
จออยู่
มองเมนมองเมน
อ่
อ่า
ดูไลฟ์ไปด้วย
า
โอเค
เออ
พี่พี่ฝนทำงานอะไรอยู่ตอนนี้
ไดสันแน่ๆ
นะ
มึงเครื่องดูดฝุ่นเขามึงก็ทักเขาเหรอ
ตอนนี้ เตรียมตัว เตรียมตัวตื่นเต้นคุยกับน้องๆทั้งสี่คนนะคะ
อ่าพี่ฝนทำงานอะไรตอนนี้
ตอนนี้ทำงานออฟฟิศค่ะ อีคอมเมิร์ซค่ะ ขายของออนไลน์ พี่โอ๊ตมีของให้ขายไหม
โอ้โห
เดี๋ยวผมเป้ยขายให้เอายอดเท่าไหร่
กูเชื่อเลยว่าขายของออนไลน์พอพี่ฝนตั้งแต่เริ่มมาพูดไม่หยุดเลย
เออ
ใช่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 
เอาเออ
พูดเก่งมากเลยพี่ฝนบอกว่าเป็นแฟนคลับน้องๆเหรอ
ฮะ ใช่ใช่คือดูดูตลอดดูติดตามมาตลอดแล้วก็ทำรีวิวลง TikTok ก็คือคนชอบมากทุกคนก็ถามตลอดแล้วก็แบบคือด้วยความที่บทเขาก็จะมีแบบเออการเล่นแร่แปรธาตุอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่ามีอะไรที่แบบมีสัญลักษณ์หรือแบบขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็งงว่าคืออะไรหรือว่าแบบรอยรอยอสูรหมอกบนหลังของพ่อพ่อผู้ผู้มารแชร์มาก็ถามว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยผืลบอยก็ต้องแบบเออช่วยอธิบายให้ใน
อืม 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 อ ม
TikTok ก็คือกระแสดีมากทุกคนแบบติดตามมากทุกคนแสดงดีมากจริงๆค่ะแล้วก็บทดีมากค่ะ
อืม แล้วเขาสาวๆเขามีเยอะมากเลยคุณเป็นเมนใครอ่ะ
เมนหนอก็ต้องเมนกาลาสิสวยเก่ง strong ขนาดนั้นเออ
เออ
สวยเก่ง strong independent
อุ้ยนี่
เออ
เออ
แม่แล้วกูชอบมากแบบว่าสวยเก่งแล้วแม่
จริงว่าตัวจริงตุ๊ดของแท้ปะ
independent
independent เดนเดน
แล้ว เงื้อด้วยอ่ะเงื้อด้วย
เคยได้มาเจอกับน้องๆกันบ้างไหมครับ
จริงไม่ได้ไม่เคยเจอเลยอะไงอะ
เออ นี่ได้คุยแล้วในคุณลองขายซีรีส์เรื่องนี้หน่อยในฐานะที่ บางคนที่ดูไลฟ์อยู่อาจจะไม่เคยดูแต่คุณบอกหน่อยว่าเรื่องนี้มัน
ใช่
อืม
สนุกยังไง
คือถ้าใครอยากจะ รับรู้เกี่ยวกับเรื่องเมืองลับแลใช่ไหมใครแบบเคยได้ยินเรื่องราวอะไรมาเนี่ยเรื่องนี้ก็คือจะมาบอกความลับของเมืองลับแลที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะคะว่าเมืองลับแลเนี่ยไม่ใช่แค่เมืองนะเพราะว่าทุกคนก็คือมีภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่จะต้องทำมาให้สำเร็จเนาะ
แสดงว่านักแสดงทุกคนมี conflict ของตัวเองถูกไหมมีปมของตัวเองอยู่
เออใช่แล้วทุกคนก็ต้องแบบมีปมของตัวเองที่จะต้องแก้ไขด้วยแต่ว่าปมมันแซ่บกว่านั้นถ้าใครอยากดูก็ต้องต้องดูให้ครบนะคะยี่สิบตอนจุกๆนะคะ
สุดยอด
พี่ฝนพี่ฝนแล้วคำถามต่อไปไอ้ปีเสียเนี่ยคืนได้เมื่อไหร่เอาไปคืนได้เมื่อไหร่
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ถามเรื่องปีเสีย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
คือมีทางบ้านนะทางบ้านเนาะเขาฝากถามมาว่าคือขมิ้นน่ะเฮ้ยมันขายได้ราคามากเขาก็เลยอยากรู้ว่าขมิ้นทองเนี่ยเป็นทองชุบหรือทองเคแล้วซื้อได้ที่ไหน
อ่าอันนี้ถามน้องๆใช่ไหมถามน้องๆนี่นนท์นนท์ให้นนท์ตอบนนท์ฐานะเขาจับขมิ้นมาแล้ว
น้องนนท์เนี่ย
เออ
ไอ้มินเนี่ย
จ้ะน่าจะชุบนะครับชุบนะครับ
ชุบเหรอ
เลื่อมมาเลยพี่
ตอนเขาบอกว่าน้องรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอาขมิ้นมาให้สักพักเราเห็นถือผู้กันมาหนึ่งกับสี
ทีมพ็อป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 เติมหน่อยเออมันมันทะเลาะมันทะเลาะ
ซึ่งความจริงเราใช้ขมิ้นจริงๆนะคะพี่
เอาเหรอ
เราใช้ขมิ้นเล่นจริงๆเลยข้างในก็คือแบบพอแงะออกมาปุ๊บเป็นเป็นขมิ้นเหลืองเลย
แต่ว่าข้างนอกนั่นคือทาทาทอง
ใช่
แล้วตอนถ่ายมันไม่ติดนิ้วติดมือเหรอ
รอให้มันแห้งอะค่ะแล้วก็แบบไม่ติดเลยใช่
แต่ถ้าพี่เอฟตอนนี้เดี๋ยวผมแถมแหวนทองให้ด้วยผมมี
เอาไหมพี่ฝน
เอาค่ะเอาค่ะ
น้องน้องเขาบอกว่าเขาดูช่องพี่ฝนด้วยนะ
หนูดูค่ะหนูดู
จริงเหรอขอบคุณมากเลยจัสมินเราก็ร้องเพลงด้วยนะเราพยายามร้องเพลงจัสมินให้ได้
ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมสักหน่อยสักหน่อยได้ป่ะสักหน่อยได้ป่ะ
เออ
จริงจริง
ไม่น่าเชื่อนะระบบยังดูดเสียงมึงเลยพี่ฝนอันนี้ไม่อันนี้เอาว่าบาปเนาะ
ระบบดูดเสียงจริง
ระบบแม่งดูดเสียงพี่ฝนเข้าไปเลยอ่ะเฮียแค่ร้องเพลงเท่านั้นเองตอนพูดยังชัดอยู่เลยสัตว์
ใช่
แต่ถ้าเปิดวาร์ปพี่ฝนได้ไหมว่าช่องช่องทางไหนเลยแบบคนตามไปดูนี่
อันนี้คือคำถามหมดเลยนะยาวๆเนี่ยเนี่ยคือคำถามเกี่ยวกับเมืองลับแลทั้งหมดเลย
คือคำถามพี่ฝนนะเราจะมีเฟรมอื่นบ้างไหม
หน้าเดียวเลย
หน้าเดียวเลยกูเปิดดูตัวเนี้ย
โอ้คุณนุ่นสวัสดีครับ
สบายดี
สบายดี
โอ้เป็นคนสปปลาวสวัสดีครับสบายดี
โดย
นี่ไง I know her
คนสปปลาว
อ่าโดยโดยเออ
แล้วโทรมาอย่างนี้แฟนว่าไม่โดย
แฟนว่าไม่โดย
ยังบ่ทันมีเด้
อะไรอะไรนะอะไรนะ
ไอ้เย้ยผู้มา
ยังบ่ทันมีแฟนเทื่อ
ยังไม่มีแฟน
เออ เอาไว้พวกเรา
คุณนุ่นอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบห้าค่ะ
อ่าเฮ้ยไปพูดพูดเป็นแบบ
ภาษาบ้านเราได้เลย
สปลาวได้น่ารักดีน่ารักดี
เศร้าห้าปีแล้ว
สาวนี่เดี๋ยวเรามีเรามีล่ามอยู่เรามีล่ามอยู่
แล้วทุกวันนี้ทำงานอะไรครับที่นู่น
ปัจจุบันเฮ็ดเวียกอยู่สองอย่างทำอีกกับแมนเฮ็ดเวียกอยู่วงการบันเทิง
โอ้ย
อินฟลูเอนเซอร์นางแบบนำโดยแล้วก็อันที่สองแมนเป็น founder หากะเฮ็ดสตาร์ทอัพของตัวเอง ฝากซื้อ media เด้อ The Vision โดย
อ๋อมีสตาร์ทอัพด้วยอ่ะเป็นเป็นนักแสดง
อ่า
เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็มีสตาร์ทอัพสตาร์ทอัพทำอะไรนะฮะ
เกี่ยวกับเป็นสื่อ media รายการให้ความรู้กับทางด้านการเงินและกการลงทุน
อ๋อ เป็นเกี่ยวกับเอ่อการความรู้เรื่องการลงทุนอย่างเงี้ยเหรอ
โดยกับการเงิน
โอ้
แล้วก็ดูละครน้องๆด้วยใช่ไหมครับ
โดยแมนเบิงเลย ละครเมืองลับแลเป็นละครที่ว่าเฮ็ดให้นุ่นกลับมาเบิงเลย จากที่ว่าบ่ได้เบิงโดนแล้ว
อ๋อ ที่สปปลาวคนคนดูเยอะไหมครับ
เบิงหลายคือกันเลย
อืม
เพราะว่าแบบอีกอย่างแมนมีน้องโมนิลาเนาะที่ว่าเป็นนักแสดงที่มาจากสปปลาว
อืม
มาแสดงกันเลยเป็นคนที่แบบว่าตัวแทนประเทศลาวเฮ็ดให้คนลาวภูมิใจอย่างประมาณนี้ก็เลยพากัน
ได้แสดงมีงานแสดงไหมครับ หรือว่าเป็นแบบรีวิวอย่างเดียวหรือว่า
เคยเป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงแล้วก็เคยแสดงหนังสั้น
อุ๊ย
อยู่ในเทศกาลเมืองแคนอยู่ประเทศไทยขอนแก่นเนาะไปร่วมงาน
คุณนุ่นคุณนุ่นงานเยอะกว่าพวกเราอีกนะฮะงานเยอะกว่าพวกเราอีกนะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะเท่าเท่าที่เท่าที่พูดมาเมื่อกี้นะงานเยอะกว่าพวกเราทำหลายอย่างโดยโดยนะงานหลายเลยโดย อืม
อ่ะวันนี้คุณนุ่นอยากมาถามอะไรกับทุก ๆ คนครับ
อยากถามนักแสดงทุกๆคนว่าถ้าสมมุติสามารถเปลี่ยนบทละครของตัวเองไปเป็นตัวละครอื่นได้อยากจะเป็นตัวละครใดที่สุดและกะเพราะอย่าง
ไอไอนนท์ยากแล้วบอกว่าทั้งเรื่องแม่งมีผู้ชายสองคนครับ ครับผมเอออ่ะนนท์นนท์ถ้านนท์สลับได้
เชี่ยยากจริงพี่
จริง
หยุดเสยผมดิหยุดเสยผมดิ
จริง ทำไมน้องไม่ใช้ความคิดน้องเราคิดอยู่โอ้โหถามขนาดนี้โดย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 ผมยาวโดยเฮ้ยเอาเป็นผู้หญิงก็ได้นะเผื่อแบบอยากเออ
ไปนู่น
ก็คิดเหมือนกันพวกโซนๆแบบแม่เมืองอะไรต่างๆ หลายๆคนอย่างเช่นพี่ตัวที่พี่ป๊อกเล่นตัวที่พี่เมย์เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าสนใจ
หนูอยากเป็นพี่เมย์ค่ะ หนูอยากเป็นแม่งกาบหนูอยากเป็นแม่ตัวเอง
เพราะว่า
คือหนูรู้สึกว่า role ของพี่เขามันเท่มาก แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็ได้แบบได้ action เยอะอะหนูชอบ
อืม
สักครู่สักครู่นะ มีอะไรมา
มีอะไรมาบอกว่า
อารมณ์ดีเด้ออารมณ์ดีเด้อ
แล้วแล้วข้อความต่อไปมาแล้วนะ กลับบ้านเดี๋ยวมึงโดย กลับบ้านมามึงโดยแน่ ไปแล้วไปแล้ว แล้วโมนิล่าถ้าสลับบทได้อยากเป็นใครครับ
ค่ะ ถ้าสลับบทได้หนูอยาก เป็นสองคนค่ะหนึ่งคือแม่เมืองแม่เมืองบัวก็คือพี่ป๊อก
อืม พี่ป๊อก
แล้วก็คนที่สองก็คือกาลา
โอ้ทำไมอ่ะ
เพราะหนูรู้สึกว่าตัวละครกาลามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือน มันเป็น character ที่ colorful แล้วก็เป็นคนที่ independent แข็งแกร่ง แล้วก็ฉลาดด้วยค่ะ
อ่าสุดท้ายครับ
อยากเป็นมินอยากเสยผมบ้าง
ในเรื่องเขาไม่ต้องเสยในเรื่องเขาเซ็ตผม
อ๋อ
เมื่อกี้นนท์บอกว่ากวนตีนโดยกวนตีนโดย
เอาจริงๆอยากเป็นเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เป็นคน carefree ไปเรื่อยไหลเก่งเข้ากับคนเก่งอะไรแบบเนี้ยรู้สึกเป็น trait ที่ไม่ว่าจะเพศไหนแต่อยากเป็นคนแนวนี้น่าสนุกที่จะเล่น
เลยโอ้โห
โหสวยมาก
สวยเขาเป็นเขาประกวดมิสลาวมาด้วยโอ้โหหนูสวยมากเลยเนี่ย
เกินไปโดย
นี่หนูเป็นนี่คือมันอยู่เมืองไทยหนูเป็นดาราได้เลยนะเนี่ย
ใช่โอ้ย
โอ้ยทิฟฟี่สวัสดีครับเห็นแล้วปวดหัวเลยฮะ
ใช่เฮ้ยแผงสีเขียวเหรอแผงสีเขียว
เหมือนจะเป็นหวัดเลยฮะทิฟฟี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าโอ้แล้วเนี่ยเอาดอกไม้ที่แฟนซื้อให้มาวางข้างหลังนี้มันไม่มันไม่เฉาอะฮะ
อันนี้ร้านส่งให้ค่ะ
อ๋อโอเคฮะโอเคโอเค
แล้วผ้าม่านนั่นแฟนติดให้ไหม
เออเออใช่ใช่ใช่
อันนี้น่าจะช่างค่ะ
อ่าโอ้มีแฟนเป็นช่างเลยเหรอฮะ
อ๋อไม่มีแฟนอ๋อไม่มีแฟนค่ะ
พอใจแล้ว
โอเคโดยพวกเราจะได้สบายใจนะครับหนูไหนหนูบอกว่าเพื่อนชอบล้อเหรอไม่หนูไม่เห็นพูดติดสำเนียงอีสานเลย
ติดค่ะเวลามันหลุดบ่อยค่ะเวลาอยู่กับเพื่อนคือพูดซ่อนลาวค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
หนูเป็นคน
จังหวัดอะไรเออหนูจังหวัดอะไร
จังหวัดอุบลค่ะ
อุบลมาทำงานที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะทำงานที่นี่ปีแล้วค่ะ
ทำงานอะไร
ทำงานอะไร
ทำงานอะไรครับ
เป็นนางแบบแล้วก็อินฟูค่ะ
โอ้ว่าเขาสวยอะเนาะ
ทางแบบแต่ว่างานของเราก็ไม่ต้องพูดใส่กล้องนี่ถูกไหมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่จะเป็นอินฟูไงเผื่อเขาต้องรีวิวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่มันจะไปติดคำอะไรอะบางทีมันจะมีบางคำนะที่เราพูดแล้วเราแบบติดสำเนียงอีสานอะไรเงี้ยมีมั้ยจัสมินมีไหม
มีค่ะอ่ะถ้าเราแบบทำอะไรตกเนาะเราก็จะบอกเออ
อ๋อเออเข้าใจเข้าใจ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เวลาเจ็บเวลาเจ็บแบบเพื่อนตบแบบนี้ก็จะเออ
จริงเพราะเออเออเรารู้เลยว่าเนี่ยเพื่อนเราคนนี้เป็นอีสานแน่เลยเออ
เฮ้ยแต่หนูจะบอกว่าถ้าติดสำเนียงอีสานแล้วหนูว่ามันน่ารักไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
ใช่
ถ้าเพื่อนล้อแล้วแต่เพื่อนเลยเพราะเราคือเราเกิดมาจากที่เนี่ยค่ะอยากให้ happy แล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่เรามา
ในสมัยนี้มันหมดยุคแล้วนะที่ล้อสำเนียงกันอะ
ใช่
เพราะว่าแต่ละสำเนียงอะก็จะน่ารักในแบบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนล้อแบบล้อจริงจังป่ะหรือว่าหนูไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่แค่รู้สึกเขิน
ๆรู้สึกเขินๆเฉยๆค่ะชีไม่ได้ล้อจริงจังแต่แบบชอบบางทีล้อตรงคนที่เยอะๆค่ะมันก็จะมีความเขินนิดหน่อย
น่ารักดีน่ารักดีน่ารักดี
จริงๆคือเราก็ไม่ได้โกรธแหละแต่ทำยังไงดีให้เพื่อนมันหยุดตอนนั้นถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเพื่อนลูกเปลี่ยนเพื่อนลูกเปลี่ยนเพื่อนนะเปลี่ยนเพื่อนคือถ้าเราเปลี่ยนสังคมไม่ได้ออกจากสังคมไปเลย
เพื่อนก็ไม่มีใคร
ไม่เป็นไรทุกวันนี้พี่ก็เหลือไม่กี่คนแล้ว
เหลือน้อยแล้วโดยเหลือน้อยแล้วโดย
เหลือน้อยแล้วโดยเฮ้ยลองเปิดวาร์ปน้องหน่อยไหม
อ่ะมามาดูวาร์ปคุณท็อฟฟี่หน่อย
วันนี้มีแต่คนแบบหน้าตาดีนะโทรเข้ามา
ใช่
รายการเรานี่มัน โดยวะ
นนท์มึงเมมนะนนท์นะ
นอนนอนตามมึงอ่านชื่อก่อนเลยนะ
มันย้อนหลังมัน stop ได้นนท์เนี่ยมันทำอย่างนี้เออ
พูดเป็นคนหนูเป็นคนสวยมากเลยเนี่ย
ใช่
ฝากด้วยนะครับผมละครเรื่องเมืองลับแลนะครับติดตามได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ช่อง Workpoint เวลาสองทุ่มห้านาทีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ทันยังมีย้อนหลังให้เวลาสี่ทุ่มที่ Netflix ทุกเสาร์อาทิตย์เหมือนกันครับผม
อ่าเดี๋ยวเปิดวาร์ปน้องๆกันหน่อย
อื ม อ่าโอเคโอเคโอเค
เย้
นี่
โมนิรา
ร่า TikTok ด้วย TikTok ด้วย อันที่สามนี่คือกำลังนอนอยู่ฮะหรือยังไง
ใช่ค่ะ
อ๋อนอนจริงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วนอนจริงไอ้เหี้ยแล้วนอนจริง
แล้วมันมาเล่นด้วยอ่ะ
ที่ Facebook ของน้องโมนิราจัสมิน
จัสมิน
ไอ้ยา
นี่
อ๋อแล้วก็ฝากเพลงใหม่ด้วยค่ะ
เอ็กโซ
เตือนเตือนแล้วเพิ่งออกเลย
อืม
อันนี้วีนัส
วีนัส
วีนัสครับ
เล่น
ทำไมเล่นชิงช้าหน้าปวดขนาดนั้นนะฮะ
คลอดลูกคลอดลูกคลอดลูก
ในซีนอันนี้ในซีนเมืองลับแลเลย
โทษโทษโทษ
ซีนคลอดลูก
ฝากด้วยนะคะ
เขาไม่น่าฝากมารายการนี้เอาพูดจริงนะ
โอเค Facebook ครับ
นี่ Facebook เป็นเพจนะโอ้โหน่ารักสุด
นี่ของนนท์เหรอ
ใช่ครับพี่
อ๋อนี่โอ้โห
ๆนี่อาจารย์นนท์อาจารย์นนท์
นนท์
ขอบคุณครับ
นี่อันนี้ Workpoint Series นะครับอ่า ไอ จี อ่าโอเคขอบคุณนะครับเจอกันสัปดาห์หน้ากับเบสลูกออดิโอนะ
ครับ
โอเคครับไป
ขอบคุณทุกคน
ลาแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันโดยเจอกันโดย